หลังหย่าฉันไม่มีที่ไป ไม่มีเงิน มีแค่ลูกน้อยและความหวังบางเบา คืนหนึ่งเราสองคนต้องเร่ร่อนกลางฝนและความมืด จนฉันเจอบ้านร้าง แต่สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น คุณจะทนดูเรารอดจากฝันร้ายคืนนี้ไปได้หรือไม่ หลังหย่าฉันอุ้มลูกเร่ร่อนทั่วเมือง ไม่มีบ้านให้พักไม่มีเงินพอสำหรับอาหาร ทุกวันเราต้องเดินหาร่มเงาและความปลอดภัย ฉันมีแค่ป้าคนที่สองที่ให้ยืมเงิน 30,000 บาท แต่เมื่อป้าเข้าโรงพยาบาลฉันรู้สึกเหมือนโลกพังทลาย มือฉันสั่นขณะที่ถือกระเป๋าเงินเล็กๆที่เหลืออยู่ ลูกน้อยซุกหน้าเข้ากระบอกฉันหัวใจฉันเจ็บปวด เสียงรถราบนถนนดังสนั่นแต่เรายังไม่มีที่ไป ฉันมองไปรอบตัวเห็นผู้คนรีบเร่งชีวิตไปโดยไม่สนใจเรา ฝนเริ่มหยดลงบนหัวไหล่ทำให้เสื้อผ้าเปียกโชก กลิ่นควันรถผสมกับกลิ่นถนนเปียกทำให้ฉันเวียนหัว ฉันพยายามหามุมหลบฝนแต่ทุกมุมเหมือนกับถูกปิดกั้น ลูกเริ่มร้องให้ฉันกอดเขาแน่นขึ้นจนรู้สึกเจ็บแขน ฉันตัดสินใจเดินเข้าไปในซอยมืดๆที่ไม่คุ้นเคย เสียงฝีเท้าเราสองคนก้องในความเงียบ และทันใดนั้นฉันเห็นแสงไฟสลัวมาจากหน้าต่างบ้านหลังเก่า กลิ่นเหม็นชื้นและความร้อนอบอ้าวทำให้ฉันหายใจติดขัด ฉันรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องเราอยู่จากความมืด เด็กตัวน้อยซบหน้าลงกับแขนฉันอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะระเบิด และฉันต้องตัดสินใจเดินเข้าไปโดยไม่รู้ว่าอะไรรออยู่ข้างหน้า ฉันก้าวเท้าเข้าไปในบ้านหลังนั้น ไม้ผุพังใต้ฝ่าเท้าส่งเสียงดังกรอบแกรบ กลิ่นเหม็นอับลอยมาปะทะจมูกทำให้ฉันอยากอาเจียน ลูกน้อยยังสะบอกฉันแน่นเหมือนรู้สึกถึงอันตราย ไฟสลัวจากหลอดเก่าส่องให้เห็นฝุ่นลอยฟุ้ง ฉันเห็นรอยขีดข่วนบนกำแพงเหมือนมีใครเคยต่อสู้ที่นี่ ประตูหน้าต่างบางบานเปิดปิดเบาๆตามแรงลม ฉันพยายามหาที่ปลอดภัยแต่ทุกมุมดูเหมือนซ่อนอะไรอยู่ เสียงฝีเท้าเบาๆก้องในบ้านเปล่าทำฉันสะดุ้ง ฉันหันไปมองแต่ไม่เห็นใคร หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ลูกเริ่มส่งเสียงร้องเบาๆ ฉันกอดเขาแน่นขึ้น และทันใดนั้นเสียงประตูหลังบ้านดังปังอย่างรุนแรง ฉันชะงักค้างอยู่กับความหวาดกลัว ความมืดครอบคลุมทุกสายตาทำให้ฉันมองไม่เห็นทางออก ฉันได้ยินเสียงหายใจใกล้เข้ามา แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครหรืออะไร ลูกส่ายหัวร้องให้ฉันก้มลงกอดเขาไว้แน่น เสียงนั้นเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ร่างเงาที่สูงลอยขึ้นจากความมืด แสงไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าที่ฉันไม่เคยเห็น ฉันต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง แต่ขากลับเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น ทุกวินาทีเหมือนลากยาวเป็นนาที ความหวาดกลัวแทบจะทำให้ฉันหมดสติ และแล้วเสียงพูดเบาๆดังขึ้นใกล้จนฉันได้ยินทุกคำ น้ำเสียงเย็นชาทำให้เส้นผมลุกตั้ง ฉันกอดลูกแน่นขึ้นมือสั่นจนจับอะไรแทบไม่ได้ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงหัวใจของฉันเอง ฉันรู้ว่าชีวิตของเรากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาลในไม่กี่วินาทีข้างหน้า ฉันไม่กล้าหันไปมองแต่ร่างนั้นเข้ามาใกล้ทุกที กลิ่นเย็นชื้นและควันบุหรี่เก่าๆลอยมาแต่จมูก ลูกเริ่มสะดุ้งฉันก้มลงกอดเขาแน่นกว่าเดิม มือของฉันจับของแข็งเล็กๆที่อยู่ในกระเป๋า แต่ไม่รู้ว่ามันพอช่วยอะไรได้หรือไม่ ร่างเงานั้นหยุดอยู่ตรงหน้าฉัน ฉันมองไม่ชัดแต่รู้สึกถึงสายตาที่จับต้องเรา เสียงหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดในอก ฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ทำไมถึงมาที่นี่ น้ำเสียงเหมือนคนไม่ใช่คนทำให้ฉันขนลุก ฉันพยายามถอยหลังแต่เท้าติดกับพรมเก่า ลูกน้อยร้องไห้เสียงดังฉันก้มลงปกป้องเขา ร่างนั้นยื่นมือออกมาฉันเห็นเล็บยาวเกือบครึ่งนิ้ว ผิวของมันขาวซีดและแห้งกร้านเหมือนกระดาษ ฉันกลืนน้ำลายแต่เสียงมันค้างอยู่ในคอ คุณไม่ควรมาที่นี่ เสียงนั้นกระซิบซ้ำ ความหวาดกลัวทำให้ฉันรู้สึกเหมือนจะเป็นลม ฉันพยายามดึงลูกหนีแต่ร่างนั้นขยับเร็วผิดธรรมชาติ ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นฝันร้าย ฝุ่นและกลิ่นเหม็นอับปะทะหน้าฉันจนแทบหายใจไม่ออก ฉันกอดลูกแน่นจนได้ยินเสียงกระดูกตัวเองเสียดสี และแล้วมือหนึ่งของฉันชนกับโต๊ะเก่า เสียงไม้หักดังกรอบแกรบร่างนั้นสะดุ้ง ฉันเห็นเงาเหมือนมันลังเล โอกาสเดียวมาถึงฉันจับลูกวิ่งชนประตู แรงลมพัดเข้ามาเหมือนจะดันเราออกไปข้างนอก ฉันล้มตัวลงบนพื้นเปียกฝน ลูกน้อยร้องไห้เสียงดังฉันตบไหล่เขาเบาๆปลอบ แต่พอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ร่างนั้นหายไปแล้ว ความเงียบเข้าปกคลุมเหมือนบ้านถูกลบล้างจากโลก ฉันนั่งหอบหัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ลูกน้อยสะบอกฉันน้ำตาไหลลงแก้ม ฉันมองไปรอบๆบ้านว่างเปล่า แต่ความรู้สึกว่ามีใครอยู่ใกล้ยังไม่หายไป ฉันรู้สึกว่าคืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา และชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันกอดลูกแน่นที่สุดเท่าที่ทำได้ หัวใจยังเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆน้ำซึมตามเสื้อผ้าทำให้เราสองคนหนาวสั่น ฉันต้องหาที่หลบฝนและปลอดภัย แต่ซอยรอบตัวมืดสนิทและไม่มีใครอยู่เลย ทุกก้าวเท้าเหมือนลากความเหนื่อยออกมาจากร่าง ลูกเริ่มสะดุ้งเมื่อเสียงฟ้าร้องก้องใกล้เข้ามา ฉันกระชับผ้าห่มเก่าๆที่มีอยู่รอบตัวเขา แล้วสังเกตเห็นแสงไฟเล็กๆแวววาวอยู่ด้านหลังซากตึกเก่า ฉันพาลูกเดินเข้าไปช้าๆ หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ฝ่าเงามืด เมื่อเข้าไปใกล้แสงไฟนั้นมาจากบ้านไม้เก่าที่เหมือนถูกทิ้งร้าง ประตูไม้บิดเบี้ยวและมีร่องรอยการใช้กำลังเปิดปิด ฉันยืนอยู่หน้าบ้านหอบเหนื่อยและสั่น ลูกน้อยซบหน้าเข้ากับอกฉัน ความรู้สึกเหมือนมีสายตาที่ซ่อนอยู่รอบตัว ฉันค่อยๆผลักประตูเข้าไป ภายในบ้านมืดสนิทและชื้น กลิ่นเหม็นอับและควันไม่ผสมกัน ฝุ่นลอยเต็มอากาศทำให้ฉันไอเบาๆ ฉันพยายามมองหามุมปลอดภัย แต่ทุกอย่างเหมือนกับดักรอเราอยู่ เสียงไม้เก่าเอียดดังตามทุกฝีก้าว ฉันจับลูกแน่นหัวใจเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ และทันใดนั้นฉันเห็นเงาของคนยืนอยู่มุมมืด ร่างสูงผอมบางดวงตาสีดำสนิทมองตรงมาที่เรา ลูกสะดุ้งและร้องให้ฉันก้มลงกอดเขาแน่น เสียงหายใจร้อนๆเข้ามาใกล้ ฉันพยายามดึงลูกหนีแต่ขาฉันเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น ความหวาดกลัวครอบงำทุกความคิด ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ มือที่ผอมแห้งยื่นออกมาเหมือนเรียกเราเข้าไป ฉันก้าวถอยหลังฝีเท้ากระแทกพื้นดังกรอบแกรบ ลูกน้อยร้องเสียงดังเหมือนขอความช่วยเหลือ และในวินาทีนั้นเองเสียงหัวเราะเย็นชาจากมุมมืดก้องทั่วห้อง ฉันแทบแข็งทื่อใจสั่นราวกับจะหยุดเต้น ร่างนั้นยื่นมือเข้ามาใกล้จนเกือบแตะฉัน ฉันต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างทันที ฉันจับลูกกระชับแน่นแล้วพุ่งไปชนกำแพงด้านข้าง แรงชนทำให้ร่างนั้นถอยไปเล็กน้อย ฝุ่นและเศษไม้ฟุ้งกระจายทำให้ตาของฉันแสบ แต่ฉันใช้โอกาสนั้นพาลูกวิ่งออกจากบ้านทันที ฝนยังคงตกหนักแต่ความรู้สึกว่าถูกไล่ตามทำให้ฉันวิ่งไม่หยุด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา เราสองคนวิ่งจนถึงถนนใหญ่ แสงไฟจากร้านสะดวกซื้อส่องเข้ามาทำให้รู้สึกปลอดภัยขึ้นเล็กน้อย ฉันกอดลูกแน่นปาดน้ำฝนออกจากหน้า ความหวาดกลัวยังไม่หายไปแต่ฉันรู้ว่าตอนนี้เรารอดมาได้ ฉันมองย้อนกลับไปยังซอยมืด บ้านไม้เก่าหลังนั้นหายไปเหมือนกับไม่เคยมีอยู่ แต่ความรู้สึกเย็นชาที่สัมผัสเรายังติดอยู่ในใจฉัน และฉันรู้ว่าเรื่องราวคืนนี้จะตามหลอกหลอนเราไปอีกนาน ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกการก้าวเดินต่อจากนี้เต็มไปด้วยความระแวงและหวาดกลัว ฉันพาลูกเดินไปตามถนนใหญ่ ฝนยังตกปรอยๆทำให้พื้นถนนลื่นและสะท้อนแสงไฟ ลูกน้อยซุกหน้าเข้ากับอกฉัน ฉันพยายามสงบใจตัวเองแต่ความหวาดกลัวยังไม่หาย ทุกฝีเท้าที่เราก้าวเหมือนมีใครมองเราอยู่ ฉันหยุดเดินมองรอบตัว แต่ถนนมืดและเงียบเกินกว่าที่จะเห็นอะไรชัด ลมพัดแรงจนผมเปียกติดใบหน้า ฉันรู้สึกเย็นยะเยือกจากหัวจรดเท้า และเสียงบางอย่างก็แทรกเข้ามาในความเงียบ เสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของเรา มันตามเรามาแต่ทุกครั้งที่ฉันหันไปมันก็หายไป ลูกน้อยจับแขนฉันแน่นน้ำตาไหลลงแก้ม ฉันก้มลงมองหน้าเขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกมีดกรีดใจ ฉันพยายามเร่งฝีเท้าไปยังร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้ๆ แต่ความรู้สึกว่าถูกติดตามยังไม่หาย ร่างเงามืดเคลื่อนตามเราอยู่ข้างหลัง หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบออกจากอก ฉันมองซ้ายขวาเหมือนทุกมุมมืดซ่อนความลับบางอย่าง และทันใดนั้นเสียงแผ่วๆก้องขึ้นจากซอยด้านข้าง เหมือนเสียงคนร้องเรียกชื่อฉัน ฉันชะงักหัวใจหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที ลูกน้อยสะดุ้งและกอดแน่น ไม่เอา ไม่เอา ฉันกระซิบเบาๆปลอบเขา แต่เสียงนั้นกลับชัดขึ้นและใกล้เข้ามา ฉันพาลูกวิ่งไปยังร้านสะดวกซื้อ ไฟสว่างจากหน้าร้านทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยชั่วคราว แต่พอเราหยุดหอบใจ ฉันสังเกตเห็นบางอย่างในมุมมืดของร้าน ร่างเงาที่สูงและผอมยืนเงียบๆมองมาที่เรา ฉันก้าวถอยหลังหัวใจเหมือนจะหยุดเต้น ลูกน้อยร้องไห้แรงขึ้นฉันก้มลงกอดเขา ร่างนั้นไม่ขยับแต่สายตาเย็นชากลับทะลุทะลวงใจ ฉันตัดสินใจพาเขาเข้าไปในร้านทันที พนักงานในร้านหันมามองแต่เหมือนไม่มีใครเห็นร่างนั้น ฉันหอบลูกเข้าไปใกล้ชั้นวางสินค้า แต่ทุกครั้งที่หันไปมองมันเหมือนยังอยู่ตรงขอบสายตา ฉันรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความอึดอัด เหมือนว่าคืนนี้ยังไม่จบ ร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนออกจากเงามืดไปทางซอย แต่สายตาของมันยังติดตามเราตลอด ฉันกอดลูกแน่นน้ำตาไหลลงแก้ม เสียงฝนด้านนอกยังคงก้องในหัวใจ และฉันรู้ว่าเรื่องราวคืนนี้จะตามหลอกหลอนเราไปอีกนาน ทุกการก้าวเดินทุกลมหายใจต่อไปเต็มไปด้วยความระแวง ฉันพาลูกไปนั่งมุมปลอดภัยในร้าน แต่ความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ ยังไม่เคยหายไปจากใจฉันเลย ฉันลูบหัวลูกเบาๆพยายามสงบใจตัวเอง แต่ลึกๆรู้ว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตเรา ฉันนั่งกอดลูกแน่นในมุมมืดของร้าน เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำอย่างไม่ลดละ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ลูกน้อยก้มหน้าสะบอกฉันร้องไห้เบาๆ ฉันลูบหัวเขาเบาๆพยายามสงบใจตัวเอง แต่ทุกครั้งที่หันไปมองประตูทางเข้าร้าน ฉันรู้สึกเหมือนร่างนั้นยังยืนอยู่รอเราอยู่ตรงนั้น แสงไฟสลัวสะท้อนบนพื้นเปียกทำให้เงาของฉันดูยาวและบิดเบี้ยว ฉันพยายามไม่หายใจดัง แต่เสียงหัวใจที่เต้นแรงทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับผิด ทุกวินาทีเหมือนลากยาวเป็นนาที ฉันหันไปมองลูกอีกครั้ง และเห็นเขากำลังสั่นเทาร้องไห้หนักขึ้น ฉันรู้ว่าต้องพาเขาออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่ความคิดติดขัดความกลัวเกาะกุมสมอง ร่างนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้งจากมุมมืดของร้าน สูงผอมผิวซีดดวงตาเย็นชาเหมือนมองทะลุจิตใจเรา ลูกสะดุ้งและกอดฉันแน่น ฉันพยายามลุกขึ้นแต่ขารู้สึกอ่อนแรง ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าเอียดดังทุกครั้งที่มันเคลื่อนตัว และแล้วมันหยุดอยู่ตรงหน้าเรา มือผอมแห้งยื่นออกมาเหมือนเรียกเราเข้าไป ฉันกอดลูกแน่นน้ำตาไหลลงแก้ม เสียงหัวใจเหมือนจะหยุดเต้น และทันใดนั้นมันเอ่ยเสียงเบาๆแต่เย็นชาจนขนลุก คุณหนีไม่พ้นคืนนี้ ฉันกลืนน้ำลายแต่เสียงติดคอ ลูกน้อยเริ่มกรีดร้องฉันจับเขาแน่นยิ่งกว่าเดิม ฝนตกกระหน่ำทำให้หน้าต่างร้านสั่นสะเทือน แสงไฟภายนอกกระพริบเป็นระยะเหมือนเตือนภัย ฉันตัดสินใจพาลูกวิ่งออกจากร้านทันที ฝ่าฝนลุยน้ำที่ขังบนถนน เสียงหัวใจเราสองคนดังก้องไปทั่ว ร่างนั้นหายไปเหมือนเงาผีแต่ความรู้สึกว่ามันติดตามเรายังไม่จาง เราสองคนวิ่งไปจนถึงซอยเปลี่ยว ความมืดเข้าปกคลุมทุกอย่าง แต่ฉันเห็นแสงสลัวจากบ้านหลังหนึ่งด้านหน้า ฉันพยายามพาลูกเข้าไปหวังจะหาที่หลบ แต่เมื่อเราเข้าใกล้กลิ่นเหม็นอับและความร้อนอบอ้าวทำให้ฉันแทบเป็นลม เสียงฝีเท้าเบาๆก้องจากมุมมืด เหมือนมีใครเดินตามเราอยู่ไม่ห่าง ฉันกอดลูกแน่นลมหายใจแทบขาด และทันใดนั้นประตูบ้านเปิดออก ร่างเงาผอมสูงโผล่ออกมา ดวงตาเย็นชามองเราตรงๆ ลูกกรีดร้องเสียงดังฉันก้มลงกอดเขาแน่น และร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบแตกเป็นเสี่ยงๆ ฉันรู้ว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่เปลี่ยนชีวิตเราตลอดไป ทุกลมหายใจทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตึงเครียด ฉันต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ฉันกอดลูกแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ความกลัวเริ่มจางลงบ้างเมื่อเห็นแสงไฟสลัวจากถนนหลัก ฉันพาเขาเดินอย่างระมัดระวังออกห่างจากซอยมืดนั้น หัวใจยังเต้นแรงแต่ฉันรู้สึกถึงความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ลูกน้อยเริ่มสงบลงซบหน้าเข้ากระบอกฉันอีกครั้ง เราสองคนเดินไปจนถึงบ้านเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย ประตูบ้านเปิดออกแสงไฟอบอุ่นส่องมา ฉันก้าวเข้าไปในบ้านพร้อมลูก กลิ่นอาหารและความอบอุ่นของครอบครัวทำให้ฉันรู้สึกเหมือนหายใจได้เต็มปอด ฉันนั่งลงบนเก้าอี้กอดลูกแน่น น้ำตาไหลลงแก้มทั้งน้ำฝนและน้ำตาคลอรวมกัน ฉันสะอื้นเบาๆแต่หัวใจเริ่มสงบ เรารอดมาได้แล้ว แม้ความกลัวและความเจ็บปวดของคืนก่อนจะยังอยู่ในความทรงจำ แต่ฉันรู้แล้วว่าฉันมีความเข้มแข็งมากกว่าที่คิด ลูกน้อยอยู่กับฉันและเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ไม่มีใครสามารถพรากความรักและความหวังของเราไปได้ ความมืดและความหวาดกลัวของคืนนั้นจะกลายเป็นบทเรียน บทเรียนที่ทำให้ฉันรู้จักความกล้าหาญและความอดทน เราสองคนเดินเข้าบ้านก้าวข้ามอดีต พร้อมเริ่มต้นวันที่สดใสและอบอุ่นไปด้วยกัน